พบใครใครๆเราทักทายสวัสด
สวัสี ดีค่ะ สวัสดีครับ
ขอโทษทันทีที่ทำผิดไป
ขอโทษค่ะ ขอโทษครับ
ขอบคุณทุกครั้งหากใครทำให้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
มารยาทแบบไทยฝึกไว้ให้ดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูกิฟต์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สาระการเรียนรู้ของเราในวันนี้คือ คนไทยมีมารยาทดี เมืองไทยเป็นเมืองพุทธ คนไทยมีวัฒนธรรมการไหว้ที่สืบต่อกันมาช้านาน การแสดงความเคารพผู้ใหญ่ถือเป็นมารยาทที่ดีงามของคนไทย เด็กๆรู้ไหมคะว่าวัฒนธรรมการไหว้คืออะไร วัฒนธรรมการไหว้คือการแสดงความมีสัมมาคารวะอย่างหนึ่ง เป็นธรรมเนียมการทักทายและแสดงความเคารพต่อกัน ที่สำคัญผู้คนที่พบเห็นก็ชื่นชม เช่น เมื่อเด็กๆพบกัน ไม่ว่าจะพบกับผู้ใหญ่ คุณครู หรือคนที่เรารู้จัก เมื่อเราพบกันก็ไหว้ทักทาย เมื่อเราจากกันก็ไหว้ลา พร้อมกล่าวคำว่าสวัสดี ถ้าเป็นผู้ชายก็สวัสดีครับ ถ้าเป็นผู้หญิงก็สวัสดีค่ะ เรามีการไหว้ที่เป็นเอกลักษณ์ชาติเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร เป็นการไหว้ที่อ่อนช้อยงดงาม วันนี้ครูกิฟมีรูปแบบการไหว้อยู่สามรูปแบบให้เด็กๆได้รู้จักกันด้วยนะคะ การไหว้แบบที่หนึ่ง การไหว้พระ เมื่อเด็กๆเจอพระสงฆ์ เราสามารถที่จะไหว้ได้ด้วยการหยุดเดิน น้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดระหว่างคิ้ว ปลายนิ้วชี้แนบหน้าผาก การไหว้แบบที่สอง การไหว้ผู้มีพระคุณและผู้อาวุโส หมายถึงการที่เด็กๆไหว้ผู้ใหญ่ เช่น คุณปู่ คุณย่า คุณพ่อ คุณแม่ หรือคุณครู วิธีการไหว้ก็คือ น้อมตัวลงให้ต่ำ พร้อมประนมมือขึ้น ให้หัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้แนบระหว่างคิ้ว การไหว้แบบที่สาม การไหว้บุคคลทั่วไปที่มีอายุมากกว่าเราเล็กน้อย หรืออายุเท่ากัน เช่น การไหว้พี่ชาย พี่สาว หรือการไหว้ทักทายเพื่อนของเรา วิธีการไหว้ก็คือ ประนมมือแล้วยกขึ้น พร้อมกับค้อมศีรษะลง ให้หัวแม่มือจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้แนบปลายจมูกนะคะ ชุมชนของเราต่างก็มีสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างกัน แต่เราสามารถอยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุข เพราะเราเป็นคนไทย มีจิตใจที่ดี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น มีความซื่อสัตย์ มีวินัย รู้จักกตัญญู รักความสามัคคี และมีจิตอาสา หลังจากที่เด็กๆได้เรียนรู้ในเรื่องคนไทยมีมารยาทดีกันไปแล้ว ครูกิฟต์มีคำถามมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ คำถามที่หนึ่ง ภาพใดคือภาพการไหว้พระที่ถูกต้อง คำถามที่สอง ภาพใดคือภาพการไหว้ทักทายเพื่อนของเราที่ถูกต้อง เด็กๆอย่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอตอบคำถาม ส่งกลับมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ชมกันด้วยนะคะ กิจกรรมของเราในวันนี้ก็จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ